สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเช็คพระองค์นี้นะครับนะแล้วก็กรอบนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีข้อสงสัยว่าจะเป็นเนื้อทองคำหรือเปล่านะครับเพราะว่านะครับดูลักษณะคล้ายๆว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ได้เตรียมเป็นน้ำยาเช็คทองนะครับเป็นกรดไนตริกนะครับก็วิธีการนะครับก็เหมือนร้านทองทั่วไปนะครับเราก็จะนะครับเอาพระเนี่ยนะครับฝนนะครับลงใน หินฝนเนี่ยนะครับนะแล้วก็กรอบเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะหยอดน้ำยาเช็คทองลงไปถ้าเกิดว่านะครับ เกล็ดที่เราฝนในหินฝนเนี่ยในหิน ทองเกล็ดของพระเนี่ยที่เป็นสีทองเนี่ยนะที่ติดอยู่หินฝนโดนน้ำยาแล้วนะครับ ยังคงอยู่แสดงว่าเป็นทองจริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหยดน้ำยาลงไปแล้วนะครับ ไอ้เกล็ดทองทองนี่หายไปแสดงว่าไม่ใช่เนื้อทองคำอ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมจะเริ่มจาก องค์พระก่อนนะครับมาดูกันนะครับทุกคน ทุกคนนะดูนะครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตวางนิดนึง นี่นะครับน้ำยาเช็คทองเราก็หยดลงไปได้เลยนะครับมาดูกันครับทุกคนมาดูกัน ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ นี่นะครับทุกคนตรงที่ ผมฝนลงในหินเนี่ยนะครับ ก็คือว่าไม่มีสีทองหลงเหลืออยู่ก็แสดงว่า นะพระองค์นี้ไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับอ่ะต่อมาเช็คกรอบกันว่าใช่ไหมนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ อันนี้อันที่สองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า นะ สีทองนี้จะหายไปไหมถ้าสีทองยังอยู่แสดงว่าเป็นทองคำถ้าสีทองหายไปแสดงว่าไม่ใช่นะครับมาดูกัน เนี่ยครับทุกคน นะ ไม่เหลือเลยนะครับก็แสดงว่า นะครับทั้งพระองค์นี้แล้วก็กรอบเนี่ยไม่ใช่ทองคำนะครับทุกคนนะไม่ใช่ทองคำนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ